สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ที่ฮักแพงหม่องทุกแจนะคะ มื้อนี้ยายลิลลี่มาไฮ่มานาเด้อค่ะ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าว ข้าวลงมาแล้วค่ะพี่น้อง มีแต่ไปอยู่เนาะค่ะ ไปเอาบุญเอาศีลอยู่ มื้อนี้กะได้มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ท่งนะคะ ลงท่งลงเทิงเลยค่ะ มื้อนี้กะมาเกี่ยวข้าวซอยกันเด้อค่ะเด้อ กินน้ำ อุ้ย เรื่องค่อยความ วันนี้ใส่ชุดชาวนาเต็มยศ ค่ะ ตอนเกี่ยวนี่ก็เป็นเวลาเที่ยงๆ นะคะ เที่ยงก็บ่หยุดเนาะค่ะ บ้านเพิ่นขยันเนาะค่ะพี่น้อง ยามเพิ่นขยันนี่ก็เกินบ้านเกินเมืองนะคะ ยามไปเพิ่นก็เกินบ้านเกินเมืองคือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่ได้ลงนาอยู่ประมาณ 2-3 มื้อเนาะค่ะ ก็ไปก็ปรากฏว่าข้าวล้มเบิดเนาะค่ะ แต่ว่าก็โทรคุยกับคนงานแล้วนะคะ วันศุกร์นี่เอาประมาณ 10 คนนะคะ เอาคนงานจัก 10 คน แล้วบ่แล้วนี่ก็ซ่างเนาะค่ะ ก็สิจ้างมื้อหนึ่ง 10 คน เหลือหั้นก็สิยาวผู้เดียวนะคะพี่น้อง สิเอามาพอได้ซอยแฮง สับก็อยากจางนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะเป็นโรคสับจางจักหน่อยเนาะค่ะ ก็สิเอาประมาณนี้นะคะ คือวันศุกร์ ค่ะ ที่ลิลลี่เกี่ยวอยู่ตอนนี้คือข้าวเจ้าหอมมะลิเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ข้าว ได้ยินว่าข้าวกะกิโลละ 5 บาทนะคะ มาม่ายังแพงกว่าเพิ่นว่า ค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เฮาก็เกี่ยวใส่ยุ้งใส่สางไว้ แต่ถึงเวลาเพิ่นพอมีราคา เฮาก็จั่งเอาไปขายเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับความจำเป็นแต่ละคนเนาะค่ะ ที่จะใช้เงินในแต่ละมื้อมีความจำเป็นหลายอย่างเนาะค่ะ ถืกแพงก็ต้องขายเนาะค่ะ ลิลลี่ก็เคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วนะคะ ยามขัดสนจั่งใดก็ต้องขายเนาะค่ะ โอ้ย อยากนอน พี่น้อง อยากนอน พักดื่มน้ำ <laughs> พักเบรก ค่ะ แนวว่ายูทูบเบอร์เนาะค่ะพี่น้อง เห็นหยังก็เป็นกาบเป็นกอนไปเบิดเนาะค่ะ เห็นเทิงฟ้า เห็นหมอก เห็นสายลมแสงแดดเนาะค่ะ ก็เป็นไปเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าวันนี้สวยมาก มีเมฆเกาะกันเป็นหย่อมๆ เมฆขาวเหมือนปุยฝ้ายเรียงรายอยู่บนท้องฟ้า เธอจ๋าเธอ อยู่ไหนถึงไม่มา ฉันรอเวลาที่จะได้พบประสบเธอ ว่าซั่น ค่ะ สวยมากนะคะ เทิงฟ้างามงามพี่น้อง เป็นตาฝนสิตกแท้บาดนี้ มีเมฆเกาะกันเป็นหย่อมๆ เมฆขาวเหมือนปุยฝ้ายเรียงรายอยู่บนท้องฟ้า เธอจ๋าเธอ อยู่ไหนถึงไม่มา ฉันรอเวลาที่จะได้พบประสบเธอ ว่าซั่น ค่ะ สวยมากนะคะ เทิงฟ้างามงามพี่น้อง เป็นตาฝนสิตกแท้บาดนี้ ค่ะ บางคนเพิ่นถามว่านาเจ้ามีหลายบ่ยายลิลลี่ เพิ่นว่าค่ะ ก็รวมเบ็ดเสร็จเนาะค่ะ คือ 18 ไร่เนาะค่ะ ที่ลิลลี่ทำกิน เฮ็ดไร่เฮ็ดนามาทุกๆ ปีนี่เนาะค่ะ คือเนื้อที่ 18 ไร่เนาะค่ะ คือนี่เป็นมรดกตกทอดของยายแม่เนาะค่ะ บ่แม่นนายายลิลลี่ดอกค่ะ นายายแม่ให้มาเนาะค่ะ คือสืบทอดมรดกตกทอดเนาะค่ะ ของอีพ่ออีแม่สร้างมาเนาะค่ะ สรุปเนาะค่ะพี่น้อง สรุปว่านาตัวเองเนาะค่ะ แต่ก็ซื้อข้าวตัวเองกินก็แม่นเนาะค่ะ ลิลลี่เบิดเงินไปหลายเนาะค่ะ ตั้งแต่ดำมา ตั้งแต่ปรับนามาเนาะค่ะ สำหรับปีนี้สิ้นเปลืองงบประมาณการทำไร่ทำนาหลายเนาะค่ะ ปรับที่นานี่ก็เบิดหลายเติบเนาะค่ะ มาจ้างคนมาซอยถอนกล้า ดำไร่ดำนา แถมเกี่ยวอีก ก็เบิดหลายเนาะค่ะ คือลิลลี่บ่ เว้าง่ายๆ ว่าบ่เก่งคือแต่ก่อนแล้วนะคะ คือเฮา สุขภาพร่างกายเฮามันก็ทรุดโทรมไปนำเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนลิลลี่บ่ได้ค่อยจ้างไผเด้ค่ะ สู้มานี่เฮ็ดเองจนเป็นเดือนเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้บ่ไปเซาอยู่ตูบน้อยนะคะพี่น้อง ย้านบ่ได้เวียกนะคะ ถ้าไปตูบน้อยนี่คือนอนนะคะ เพราะว่าลมมันเย็นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็นอนคือกันค่ะ ก็บ่ได้ว่าบ่นอนเนาะค่ะ นอนในฮ่มไม้เนาะค่ะ ก็หลับไปประมาณหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าร่างกายบ่สู้ บ่ค่อยไหวเนาะค่ะ คือกันกับเครื่องยนต์เนาะค่ะ ใช้งานหลาย ค่ะ ดวงอีเกิ่งกำลังขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อก็สิถึงวันลอยกระทงเนาะค่ะ ลิลลี่ก็สิมาลอยกระทงอยู่ฝายอยู่สระน้ำของตัวเองคือเก่านะคะ ปีนี้ ทุกปีก็สิมาลอยอยู่นี่เนาะค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ช่วงนี้ทุกคนก็สิถามว่า ในช่องลิลลี่คือมีคลิปยาวแท้ เพิ่นว่า เบิ่งช่องอื่นๆ เขาคือบ่ได้ยาว เพิ่นว่า ค่ะ นี่คือลิลลี่ก็สิบอกว่า ช่วงนี้ลิลลี่นับชั่วโมงคือหมู่เพิ่นเนาะค่ะ คืออยากสิผ่านเนาะค่ะ ลิลลี่ก็เหลืออยู่ 1,000 กว่าๆ นิดๆ เนาะค่ะ คืออยาก ผ่านชั่วโมงนี้ในก่อนปีใหม่เนาะค่ะ จั่งใดก็ขอแรงเชียร์ แรงเบิ่ง แรงชมจากพี่น้องทุกหม่องทุกแจนะคะ จั่งใดก็ซอยกันมาแล้วก็ซอยกันให้ถึงฝั่งถึงฝันนะคะ อย่าฟ้าวปล่อยมือคนผู้ฮ้ายนะคะพี่น้อง เมื่อถึงลิลลี่ผ่านแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็สิขอสู้ไปด้วยความสามารถนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ขอกับพี่กับน้องซะก่อนเนาะค่ะ คือก็สิท่าเบิ่งว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงไปบ้าง คือลิลลี่ครบ 1 ปีในมื้อนี้เนาะค่ะ ก็อยากฮู้อยู่เนาะค่ะว่าสิมีหยังเปลี่ยนแปลงไปแหน่ที่เพิ่นว่ากันเนาะค่ะ คือเฮาบ่ถึงปีบ่ผ่านเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกความฮักแพง ทุกความคิดฮอดคิดถึงค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เป็นแรงใจให้คนผู้ฮ้ายเนาะค่ะ See you again tomorrow. บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ